ที่นี่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราว โคกก่อง วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกป่า 5 ระดับ 5 ระดับที่ว่านั้นเป็นเช่นใด ติดตามชมกันครับ ป่า 5 ระดับครับ ช่วยเก็บน้ำตั้งรับภัยแล้ง 5 ระดับก็คือสูงได้แก่ตะเคียน ยางนา สัก ระดับกลางก็มะม่วง มะพร้าว ไผ่ ระดับเตี้ยลงมาก็มะเขือ กระเพรา พริก ระดับเรี่ยดินติดดินก็แตงโม ฟักทอง อัญชัน แล้วก็ระดับใต้ดินก็มันเผือก ข่า เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการใช้พื้นที่ดิน ป่า 5 ระดับช่วยเก็บน้ำตั้งรับภัยแล้ง
มันกิน ว่ามันกิน
มันคนกิน
ครับ กินอยู่ เห็นบ่
ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ